สวัสดีค่ะ ช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์กยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะสบายดีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์หน่อยอยากจะมาทำคลิปแรนดอมค่ะ กับพลังงาน สำหรับคนที่ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อาจารย์หน่อยอยากจะ ถามความรู้สึกของใครคนนั้นที่ยังอยู่ในใจของคุณค่ะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ค่ะ การอ่านพลังงานของอาจารย์หน่อยนะคะ เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน การดูดวงส่วนตัวจะช่วยคุณได้นะคะ แล้วก็ดูดวงกับใครก็ได้นะคะ ที่คุณพ่อหมอแม่หมอท่านใดก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามีพลังงานตรงกัน แล้วก็มีความ รู้สึกดีๆต่อกันนะคะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะ พลังงานของพวกคุณในวันนี้กันเลยค่ะ คุณทั้งสองคนนะคะ เคยคบหากัน มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็มีชีวิตที่เคยผูกพันกันมาในระดับหนึ่ง เอ่อ เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะ ค่ะ ขอดูพลังงานของพวกคุณในช่วงนี้ค่ะ ความรู้สึก ของคุณทั้งสองคนในตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้าง นะคะ เพื่อดูว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะ ในตอนนี้ก็คือว่าพลังงานที่ขึ้นมาก็คือ เอ่อ ตัวเขาเองแล้วก็คุณเนี่ยอาจจะมีการแยกย้ายจากกันไปแล้วนะคะ อีกคนนึงเนี่ยก็คือ เอ่อ ไปได้ไปทำในสิ่งที่เขาอยากจะไป ไม่ได้มีชีวิตที่ที่เขารู้สึกว่าดีขึ้นกว่าตอนที่อยู่กับคุณ เพราะว่าเหมือนกับว่าลักษณะนิสัยของทั้งสองคนเนี่ยมันไปกันไม่ได้ในเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดแล้วก็การดำรงชีวิตนะคะ ส่วนของคุณเองเนี่ยคุณก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน มีชีวิตที่ ดีแล้วก็มีความ สู้สนุกสนาน เพราะด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งสตรอง แล้วก็เป็นคนที่ชอบเอาชนะ เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะ จากปัญหาความแตกต่างที่มันเหลื่อมล้ำแตกต่างกันมากอะค่ะ มันก็เลยอาจจะเป็นในเรื่องความแตกต่างที่อาจารย์หน่อยพูดเนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะในเรื่องของลักษณะนิสัย แล้วก็เรื่องของทัศนคตินะคะ แต่มันเป็นเรื่องของอาจจะเป็นเชื้อชาตินะคะ อายุนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมประเพณีที่หล่อหลอมคุณและเขามานะคะ ศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณทั้งสองคนเลือกที่จะจบความสัมพันธ์กันอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เป็นการจบความสัมพันธ์แบบไม่ค่อยดีซะด้วยสินะคะ นะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยในการจบความสัมพันธ์ในแบบนั้นเนี่ยนะคะมันก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายก็คืออยู่ในสถานะที่ไม่ค่อยมีความสุขกับการที่จะมีชีวิต ที่ผ่านมาสักเท่าไหร่นะคะตัวเขาเองนะคะก็คือณตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ย ก็ได้มีการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะในการที่จะมี เรื่องของงานเรื่องของอะไรจุดเริ่มต้นกันใหม่หมดนะคะ ตัวเขาเองก็พยายามที่จะ ถามว่าณตอนนี้เขารู้สึกยังไงเขาก็พยายามที่จะตั้งหลัก กับชีวิตของเขากับสิ่งที่เขาเลือกนะคะ ซึ่งก็ บอกตรงๆว่าก็ยังตั้งไม่ติดเท่าไหร่นะคะก็ยังล้มลุกคลุกคลานยังไม่สม่ำเสมอยังไม่ smooth สักเท่าไหร่ส่วนตัวของคุณนั้นก็คือค่อนข้างที่จะด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีศีลธรรมนะเพราะว่าเท่าที่อาจารย์หน่อยดูแล้วเนี่ยคุณก็เลือกที่จะออกมาอาจจะส่วนหนึ่งก็คือความสถานะของคุณและเขามันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้นะคะทำให้คุณเลือกที่จะออกมาคุณก็เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ ศีลธรรมนะคะความถูกต้องด้วยแหละมันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์ตรงนั้นมันเลยจบลงไปนะคะอันนี้ก็คือพลังงานของพวกคุณนะคะไม่แน่ใจว่าตรงกันหรือเปล่านะคะอาจารย์หน่อยขอดูไพ่ต่อให้นะคะว่า จับไพ่เพิ่มนะคะว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้ค่ะเขา รู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ความรู้สึกตอนนี้ อาจารย์หน่อยขอจับไพ่ให้ก่อนนะคะเดี๋ยวอ่านทีเดียวเลยค่ะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณตอนนี้นะคะเขาเห็นอะไรบ้างนะคะสิ่งที่เขาได้แสดงเห็น ที่ที่คุณได้แสดงให้เห็นในหลายเรื่องนะคะโดยที่คุณตั้งใจแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจก็ตามเนี่ยเขาเห็นคนคนหนึ่งค่ะที่ประสบความสำเร็จเขารู้สึกชื่นชมแล้วก็เขาก็ดีใจนะคะกับความ สัมพันธ์ในชีวิตของคุณที่มันดีกว่าตอนที่ยังอยู่กับเขานะคะเขาเห็นในสิ่งเหล่านั้นนะแล้วก็ถามว่าดีใจด้วยส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งก็คืออะไรก็มีความคิดละค่ะว่าเออแบบ คุณยังโกรธแค้นเขายัง ยังมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อให้อภัยเขาหรือยังนะคะเขากลัวว่าคุณยังมีอคติแล้วก็ยังไม่ เขาเรียกว่าอภัยให้เขายังคงแบบมีคำสาปแช่งหรืออะไรหรือเปล่านะคะที่ผ่านมาสำหรับความรู้สึกในวันนั้นเนี่ยนะคะด้วยความที่ว่าตัวคุณเองก็มีพลังงานลึกลับบางอย่างนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกถึง ความน่ากลัวนะคะในสิ่งที่คุณเป็นแล้วก็หลายๆอย่างคุณมีเซนส์อะคุณเป็นคนที่มีมีของอะนะคะแล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอด้วยนะคะที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะมีพลังงานตรงนั้นมานะคะเขาเขาเห็นแล้วก็เขารู้สึกว่าเขารู้รับรู้ได้ว่าคุณเนี่ยน่าจะมีคนใหม่มีการเดินทางนะคะมีรูปโลกนะคะบางคนนะคะอาจจะได้ทำงานในสิ่งที่ต้องดีลกับต่างชาติต่างภาษานะคะแล้วก็ต้องเดินทางไปต่างประเทศค่อนข้างที่จะมีหรือไม่ก็เป็นพ่อหมอแม่หมอออนไลน์นะคะหรือว่า ใช้โซเชียลเป็นในการที่จะทำเงินเข้ามาบางคนอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะมีช่อง YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาเห็นสิ่งเหล่านั้นในสิ่งที่คุณแสดงให้เห็นไปนะคะถามว่าเขารู้สึกยังไงนะคะอาจารย์หน่อยบอกเลยค่ะ เจ็บปวดค่ะเสียใจนะคะเจ็บปวดแล้วก็ บอกตรงๆไม่มีความอิจฉาเหมือนกันกับคนที่อยู่ใกล้ชีวิตกับคุณตัวเขาเองกลับกลายเป็นคนที่มีความอิจฉาคุณนะตอนนี้นะคะแล้วก็มีความโกรธแค้นในบางครั้งด้วยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาคิดว่าคุณจะต้องเจ็บปวดนะคะแต่บังเอิญบังเอิญคุณก็ดันแบบว่าอยู่ได้จ้ะอยู่ได้นะคะแล้วก็ไม่ได้แสดงถึงความลำบากลำบนอะไรสักเท่าไหร่ให้เขาได้เห็นนักนะคะคือตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาพยายามจะนิ่งเฉยพยายามที่จะไม่มองไม่ส่องคุณนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอ๋อไม่อยากให้เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อเกิดความรู้สึกอิจฉาอะไรนั่นเองแล้วก็อยากได้กลับคืนมาเขารู้สึกว่าเขายิ่งเห็นเขายิ่งเป็นทุกข์นะคะกับตัวคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจารย์หน่อยมองเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เอ่ออยากจะ ใจลึกๆเลยค่ะที่เขามีความรู้สึกกับคุณเนี่ย เขาเองก็คิดว่าเขาอาจจะคิดผิดในการที่ เขาไม่ได้เลือกคุณนะตอนนั้นนะคะเขามองว่าถ้าตอนนี้เขาเลือกคุณเนี่ย ชีวิตของเขาเนี่ยน่าจะสมบูรณ์มามากกว่าตอนนี้ที่เขาเป็นเพราะว่ามันมีความนิ่งแล้วก็ด้วยคิดว่ากลัวคุณนี่น่าจะน่าจะสามารถผลักดันผลักดันผลักดันชี้นำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดีในระดับหนึ่งเลยค่ะงั้นเดี๋ยวอาจารย์ขอดูหน่อยนะคะว่าแล้วเขาคิดจะทำยังไงต่อไป เขาคิดจะทำยังไงต่อไป กับ กับความรู้สึกนี้นะคะ ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะมันก็ ห้าสิบห้าสิบ แหละนะคะมีไพ่ใบนี้เป็นไพ่ท้ายสำรับนะคะ ห้าสิบห้าสิบ ว่าจะยังไงว่าจะติดต่อมาดีเอาบอกตรงนะคะว่าณวันนี้เขาไม่ได้ move on ไปจากคุณเลยค่ะเขายังมีความคิดถึงคุณยังมีความมาส่องมาดูความสำเร็จของคุณแล้วก็มีความอิจฉามีความน้อยใจมีความนอยมีความรู้สึกอยากจะไปกลับไปอยู่ตรงจุดเดิมนะคะตรงนี้เองเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะมันมีไพ่เอ่อ rebirth reborn เกิดขึ้นกับไพ่ตำรวจซึ่งเขาก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาติคุณคงไม่ให้โอกาสเขานะคะเขาก็คงอยากจะ พูดคุยนะคะอยากจะกลับมาเป็นมิตรกันแต่ก็ยังรู้สึกระเอ็ดระอาใจพอสมควรกับสิ่งที่เขาได้ทำกับคุณนั่นเองนะคะตอนนี้เขายังชั่งใจ ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะและนี่ก็คือพลังงานของพวกคุณในวันนี้นะคะว่าสำหรับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในวันนี้นะคะตรงหรือไม่ตรงกับคนที่มาชมยังไงก็เม้นไว้ให้อาจารย์หน่อยรับทราบสักนิดนึงนะคะเพื่อเป็นกำลังใจของคนที่อ่านไพ่ต่อไปนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดเซฟคลิปนี้ไว้เป็นคลิปโปรดของคุณด้วยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ บายรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ